รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานร่วมกับ Jinan Vocational College บริษัท GAC Aion New Energy Automobile Corporation และบริษัท เชเลิฟ อินเตอร์เนชั่นแนล เอ็ดดูเคชั่น กรุ๊ป จำกัด ประชุมหารือแนวทางการสร้างความร่วมมือทางวิชาการ ด้านยานยนต์ไฟฟ้าและอากาศยาน รวมถึงการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมนานาชาติด้านอุตสาหกรรม และการศึกษาในระดับนานาชาติ
วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นำโดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โฆษิต ศรีภูธร อธิการบดีมทรอีสาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย ร่วมการประชุมหารือแนวทางการสร้างความร่วมมือทางวิชาการด้านยานยนต์ไฟฟ้าและอากาศยาน รวมถึงการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมนานาชาติด้านอุตสาหกรรมและการศึกษาในระดับนานาชาติระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน กับวิทยาลัยอาชีวะจีหนาน แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน บริษัท GAC Aion New Energy Automobile Corporation และบริษัท เชเลิฟ อินเตอร์เนชั่นแนล เอ็ดดูเคชั่น กรุ๊ป จำกัด ณ ห้องประชุมแคนาหนึ่ง ชั้นสาม อาคารสำนักงานอธิการบดี มทรอีสาน รวมถึงเยี่ยมชม สถาบันยานยนต์ไฟฟ้า อาร์ เอ็ม ยู ที ไอ เชเลิฟ อี วี Training Center ทั้งนี้มทรอีสานได้มีการขับเคลื่อนจุดเน้นเชิงยุทธศาสตร์ด้านยานยนต์ไฟฟ้า ที่ตอบรับนโยบายของคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ และนโยบาย อว อว for อี วี โดยการผลิตกำลังคนสมรรถนะสูงอย่างเป็นรูปธรรม รองรับความต้องการทั้งภายในและต่างประเทศ โดยเฉพาะการเปิดหลักสูตรยานยนต์พลังงานใหม่ ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับนักศึกษานานาชาติ พร้อมทั้งยังมีความมุ่งมั่นในการบูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายจากรัฐและเอกชน เพื่อหนุนเสริมให้เกิดกลไกการเชื่อมโยงผู้ผลิตผู้ใช้ประโยชน์ ยกระดับการขับเคลื่อนประเทศด้วยการสร้างคนและอาชีพอย่างมีประสิทธิภาพ ที่มุ่งเน้นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านยานยนต์ไฟฟ้ามาตรฐานระดับสากล เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับตลาดยานยนต์ไฟฟ้า และมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนในภูมิภาคต่อไป วราพร นามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ มทรอีสาน รายงาน